สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามังกร ราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะ ให้กับชาวลัคนามังกรราศีมังกร ลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปคลิกลิงก์แล้วก็จะมีตารางแบบง่าย ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดไม่เป็นไร ดูแบบราศีปกติไปก็ได้ และการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณหยิบยกเอาแต่สิ่งที่คุณว่าเป็นประโยชน์นะคะคำแนะนำต่างๆนะคะจากไพ่ Oracle นะคะจากไพ่ยิปซีนะคะนำไปปรับใช้อันไหนที่คุณคิดว่าไม่เหมาะสมกับคุณไม่ใช่ไม่ตรงก็ไม่ต้องรับไป แต่อันไหนที่คุณคิดว่าดีเหมาะสมกับคุณก็รับไปใช้นะคะแล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากจะดูดวงกับส้มนะคะหรือว่าอยากจะเรียนดูดวงนะคะในการอ่านไพ่ยิปซีกับส้มสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้นะคะ ไอ จี เพจ Twitter ทักเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะฝากกดติดตามแล้วก็กดเพิ่มเป็นเพื่อนนะคะใน Facebook ด้วยเพราะว่าส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในทุกๆสัปดาห์นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะสำหรับ channel นี้ไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะโอเคค่ะในเรื่องของการงานเนี่ยชาวมังกรนะคะตัวคุณเองนะคะจะค่อนข้างอารมณ์ร้อนนิดนึงในช่วงช่วงต้นเดือนนะคะในช่วงต้นเดือนจะอารมณ์ร้อนหน่อยนะคะอืมอันนี้ค่ะ The Empress ความรู้สึกมันเหมือนต้องการเอ่ออยากได้ของอะไรบางอย่างที่เกินตัวเนี่ยอาจจะแบบว่าอยากได้เงินมากกว่าเดิมนะคะอยากมีความก้าวหน้ามากกว่านี้ความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีประกอบกับว่าอาจจะโดนกดดันด้วยจากหัวหน้างานนะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่มีลักษณะขาวอวบนะคะอันนี้อาจจะเป็นชาววันศุกร์นะคะหรือว่าชาวพฤษภก็ได้นะคะมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ค่อยชอบคุณสักเท่าไหร่ นะคะเออก็ก็ต้องระวังการมีปัญหากันนะคะตัวคุณเองเวลาที่โดนเหวี่ยงมาก็อย่าเหวี่ยงกลับนะคะตัวคุณเองต้องนิ่งให้ได้นะถึงจะดีที่สุดนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการงานเนี่ย เอ่อค่อนข้างที่จะแบบไปได้เรื่อยๆนะคะงานเด่นของคุณนะคะก็คือเอ่อ Six of Swords เป็นงานที่เกี่ยวกับการขนส่งหรือยวดยานพาหนะต่างๆงานขายอาหารทะเลนะคะงานที่เกี่ยวกับเอ่อ ปั๊มน้ำมันอ่านะคะยานเกี่ยวกับยานพาหนะทุกสิ่งทุกอย่างทำได้ดีมากๆจริงๆงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะอืมอันนี้เป็นงานเด่นนะคะแต่ถ้าเป็นงานอื่นๆก็ต้องบอกว่า มันพอไปได้แหละแต่มันจะหนืดๆหน่อยมันไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่นะคะในเรื่องของความก้าวหน้าหรือว่าความรู้สึกนะคะมันจะเหมือนกับว่าเหมือนมีอุปสรรคเนาะมันมีความมืดคลึ้มมีอุปสรรคนะแต่คุณก็สามารถผ่านไปได้นะคะนะคะมันอาจจะมีงานใหญ่ที่รอให้คุณทำนะคะแต่คุณสามารถผ่านไปได้นะคะในช่วงกลางเดือนตุลานะคะคุณจะรู้สึกว่า คุณเป็น King of คุณเป็น King of Wands น่ะคือว่าแบบ มีความ เอ่อมองเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วก็สงบนิ่งมากยิ่งขึ้นนะ คุณจะได้เรียนรู้นะคะ จากการที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะใจร้อนแล้วมันก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมาเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะใจเย็นขึ้นนะคะ แล้วก็จัดการปัญหาและอุปสรรคได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะคะเนี่ย Eight of Wands ด้วยนะคะ เออดีมากๆเลยนะคะ มีอุปสรรคเข้ามาค่ะ แต่ในเรื่องของการสื่อสารคุณสามารถทำได้ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จซะด้วยสินะคะ Five นะคะ of Swords นะคะ ห้าดาบ คุณจัดการได้ดีค่ะนะคะ ทั้งในเรื่องของงานแล้วก็เงินนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ ในเรื่องของการเสียเงินเนี่ยนะคะ ในหลายๆคนเนี่ยเสียเงินไปกับการเดินทางค่อนข้างเยอะมาก อาหารที่ส่ง Delivery นะคุณชอบมากเลยนะคะ แล้วก็พวกอะไรอะ เอ่อ เขาเรียกว่าการซ่อมรถซ่อมรา อืมนะคะ ราไม่ต้องซ่อมเนาะ ซ่อมแต่รถนะคะ ก็จะเสียเงินกับการซ่อมรถนะคะ ยวดยานพาหนะของคุณ หรือเสียเงินกับการเดินทางในช่วงปลายเดือนค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เสียเงินไปกับเรื่องของความสวยความงาม อืม เยอะมากเลยในช่วงต้นเดือนนะนะคะ ภาระต่างๆในเรื่องของเงินนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ ก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่ามีเรื่อยๆ เป็นรายจ่ายเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่ามีเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ย คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องคำพูดนิดนึงเนาะ นะคะ เพราะว่าส้มมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ พูด พูดอะไรบางคำที่ทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกไม่ดีก็ได้ หรือไม่พอใจคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องคำพูด ส้มว่าชาวมังกรหลายๆคนมีเสน่ห์มากเลยนะ เป็นคนที่แบบพอมองเห็นแล้วแบบคนมองเห็นแล้วอยากจะเข้ามาพูดมาคุยหรือว่า เอิ่ม มีความสามารถ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คนไม่อยากจะเข้าหาหรือไม่อยากจะร่วมงานด้วยอาจจะเป็นคำพูดของคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นลองเอาไปปรับกันดูนะคะ อืม แล้วก็ เอิ่ม มาดูกันนะคะ สำหรับในเรื่องของ โชคลาภนะคะ หรือว่าผู้อุปถัมภ์นะคะ มีหรือเปล่านะคะ โชคลาภผู้อุปถัมภ์นะคะ ในเดือนตุลานี้นะคะ อย่างที่บอกว่าด้วยความที่อารมณ์ร้อนนะคะนะคะ ก็อาจจะทำให้โชคลาภในบางส่วนหลุดลอยไปได้นะคะโฟกัสโชคลาภไปที่ให้โฟกัสโชคลาภนะคะ ไปที่ คนที่ทำงานร่วมกันกับคุณ แต่ไม่ค่อยถูกกับคุณเนี่ยแหละอืมนะคะ แล้วก็ เลขที่บ้านนะคะ เป็นบ้านที่มีของกินเยอะๆ เป็นบ้านที่อยู่แล้วของกินไม่ขาดนะคะ อันนี้ Ten of Cups นะคะ เวลามีปัญหาอะไรก็คนในครอบครัวคุณนี่แหละค่ะ ที่ช่วยหรืออุปถัมภ์คุณเป็นอย่างดี หรือพี่ๆน้องๆ ญาติๆของคุณจะดีกับคุณมากที่สุดนะคะ โอเค มาดูเลขนำโชคกันนะคะ อันนี้ เลขนำโชคในเดือนตุลาคมนะคะ หนึ่งเดือนส้มให้หนเดียวนะคะ ให้กับชาวมังกรค่ะ เลขอะไรดีนะคะ เลขสองนะคะ เลขหก แล้วก็เลขหนึ่ง เลขสองนะคะ เลขหก แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ โอเคนะ ไปบริหารกันเอาเองนะคะ หนึ่งเดือนส้มให้หนเดียวค่ะ ในเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพเนี่ย เอ่อ ระวังโรคเบาหวานนะ นะคะ แล้วก็โรคอาการเสียดท้อง เสียดท้องอะ ลมเดินไม่สะดวกนะคะ อืม แล้วก็กรดไหลย้อนเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนใหญ่คุณค่อนข้างแข็งแรง จะมีแค่เล็กๆน้อยๆ บางคนเป็นพวกเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ย น้ำหนักตัวนะคะ เพราะคุณก็กินเยอะเหมือนกันนะนะคะ เอามาดูเจาะจงในเรื่องสุขภาพว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ ที่ต้องเตือน ส่วนใหญ่เป็นอารมณ์เครียดมากกว่า ความดันก็จะมาแรง นะคะ แล้วก็พวกไขมันที่ที่พอกพูนตาม เอ่อ ที่ต่างๆตามร่างกาย แล้วก็ท้องผูกค่ะ ชาวมังกรนะ ท้องผูก เพราะฉะนั้นทานน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าไพ่เหรียญนะ ไพ่ธาตุดิน ไพ่ธาตุดินขึ้นเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ รับประทานน้ำเยอะๆนะคะ อืม ไม่งั้นท้องจะผูกนะ แล้วก็จะผ่านเครียดไปด้วยนะคะ นอกจากเครียดในเรื่องงานแล้วเนาะนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของการ ป้องกันนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆด้วยไพ่ Oracle กันนะคะ ว่าในเดือนตุลานี้ไพ่มีอะไรแนะนำนะคะ ชาวมังกรบ้างนะคะ ในเรื่องของงานเงินเนาะ ขอสามใบนะคะ อืม โอเค discernment นะคะ ชาวมังกรเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครอย่างที่ส้มบอก มีคนอยากร่วมงานกับคุณเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ เออ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่จัดการปัญหาอะไรได้ทุกอย่างเลย การประสานงาน การพูดจาเพื่อให้งานออกมาได้ด้วยดีเนี่ยดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณต้อง คุณต้องจัดการทุกอย่างด้วยความชาญฉลาดของคุณนั่นแหละ ด้วยความที่ตัวคุณไม่เหมือนใคร บางทีคุณก็ต้องพยายามที่จะระงับยับยั้งในเรื่องของการพูดจาอะไรที่ไม่โอเคบ้างเนาะ เพื่อที่จะให้การทำงานกับคนรอบข้างมันดีขึ้นนะคะ คือมันมีจุดอ่อนแค่เพียงคำพูดบางคำที่บางทีคุณพูดตรง อาจจะพูดตรงเกินไปนะคะ หรือบางทีพูดโดยที่ไม่คิด มันอาจจะทำให้เสน่ห์ในการทำงานของคุณลดลง เพราะฉะนั้นให้คุณอะเอ่อเพิ่มเติมเสน่ห์ของคุณจากความเก่งของคุณด้วยการที่พูดจาดีอีก โอ้โห มันจะทำให้ทุกอย่าง perfect มากเลยนะในเรื่องการทำงานของคุณอะนะคะ Hidden Treasures นะคะ อันนี้มีขุมทรัพย์นะคะ มีขุมทรัพย์อยู่ ซ่อนอยู่ในช่วงนี้นะคะ เอ่อ ใครหลายๆคนอาจจะหาไม่เจอนะคะ แต่เดี๋ยวในช่วงเดือนตุลานะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณจะเจอขุมทรัพย์ นะคะ คุณจะเจอสิ่งที่คุณตามหาที่ซ่อนอยู่นะคะ ในเรื่องของธุรกิจที่ทำให้คุณได้เงินขึ้นมา อย่างที่บอกเลยว่าส้มว่าคุณน่าจะได้เจออะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจหรือว่าทำงานประจำก็ได้ เหมือนคุณจะเจอสิ่งที่ทำให้คุณได้รับจ็อบมากขึ้น บางคนอาจจะมีจ็อบเพิ่มทำให้ได้เงินเพิ่มนะคะ หรือว่าบางคนมีลู่ทางธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นก็ได้ เพราะว่าเห็นเงินเยอะมากเลยนะคะ Manifest Success นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณพยายามแบบ ทำให้ทักษะของคุณเพิ่มเติมมากขึ้นนะนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันให้มันหนักขึ้นเออแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วก็โกหรือว่าความสำเร็จของคุณอ่ะมันจะมาถึงนะคะ เหมือนที่นางฟ้านะคะ ตัวน้อยนี้นะคะ มองไปยังดวงจันทร์นะคะ เหมือนมองไปที่โกอะค่ะ ว่าแบบเออสักวันหนึ่งฉันจะไปถึงอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความคาดหวัง แล้วก็ทำมันอย่างหนัก แค่คุณมองเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ดำเนินชีวิตไปตามความฝันของคุณนะคะ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะได้อย่างที่คุณหวัง เพราะฉะนั้น ให้คุณเชื่อมั่นว่าตัวคุณเองมีความเก่ง นะ คุณไม่เหมือนใครนะคะ คุณเป็นคนที่มองการไกลได้ดีนะคะ ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยคุณจะมองเป้าหมายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วถ้ายิ่งเกิดว่าคุณลงมือทำอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลงมือทำเข้าไปแล้วทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่เปลี่ยนแปลงเป้าหมายนะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ ชาวมังกรนะ มีอุปสรรคอะไรเข้ามาคุณก็จัดการได้หมดนะคะ โอเคนะคะ ชาวมังกรขอให้ชาวมังกรทุกคนร่ำรวย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าทุกคน ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ